ให้ความรู้ทั้งกำจัดมลพิษ ทั้งมีการ์ดทั้งคือไอเดียมันเชื่อมโยงได้เกี่ยวกับว่ากระบวนการที่เราจะทำในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ ถ้าเราเคลียร์ได้ภารกิจเราก็จะ สิ้นสุดเร็ว อันนี้ก็น่าจะมีความแตกต่างระหว่างวัตถุประสงค์ของ บอร์ดเกมทั้งสองทีมนะคะ ทีมนี้ก็จะเน้นเรื่องการให้ความรู้เนาะการเชื่อมโยงความรู้ แต่ทีนี้เนี่ยคุณครูขอคอมเมนต์เรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องข้อมูลเนาะอย่างที่บอกว่าหลาย ๆ ท่านคอมเมนต์มาแล้วแหละว่า เอ๊ะเมื่อกี้คุณครูบอกว่าเราจะทราบได้ยังไงว่าถูกหรือไม่ถูก ถ้าเราคิดว่าถูก แล้วเพื่อนเราก็คิดว่าเราถูกนึกออกไหมลูกบางทีเราก็หลงไปพร้อม ๆ กันนะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูก็ฝากเรื่องนึงเกี่ยวกับว่า เอ๊ะครูน่าจะมีกระบวนการที่ตรวจสอบว่าไอ้คำตอบของเราอ่ะมันถูกต้องไหมที่พวกเราก็เสนอแล้วเราอาจจะ
ไม่ยากไม่ยากแก้ไม่ยาก มีวิธี
ในระยะแรกก็อาจจะต้องมีคุณครูใช่ไหมคะช่วยกำกับหรือเราอาจจะเสริมไปในตัวการ์ดของเราเองว่าจะมีเฉลยหรือไม่อะไรอย่างนี้ในเวลาที่เราเล่นตามลำพังนะคะ
แล้วพี่ เฉลย
โอเคค่ะ ก็สวัสดีนะคะ เด็กๆนะคะ และเยาวชนที่พัฒนาบอร์ดเกมขึ้นมา ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงกับ สิ่งแวดล้อมในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่จำกัดใช่ไหมคะ สามารถทำเกมมาขนาดนี้ได้เนี่ย ถือว่าเก่งมากเลย ทั้งอุปกรณ์ การ์ด กล่อง ครบครันนะคะ รวมถึงหมากตัวเดินต่างๆนะคะ รวมถึงระบบการออกแบบเกมนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ได้เลยนะคะ ตัวเกมนี้สิ่งที่เป็นข้อดีของเกมนี้ก็คือว่า 1 องค์ประกอบครบในเรื่องของบอร์ดเกมนะคะคำว่าบอร์ดเกมคืออะไร บอร์ดเกมคือเกมที่มีลักษณะ คนเล่นอาจจะมากกว่า 1-2 คนขึ้นไป แล้วก็มีกระดาน มีการ์ด มีหมาก มีตัวเดิน มีกติกา และก็มีวิธีการจบเกมนะคะ ของเรามีครบกระดานสีสันสดใสนะคะ และก็สื่อถึงธีมของเกมนะคะ อย่างเช่นรูปภาพบนกระดานนะคะ เป็นธีมของต้นไม้ใช่ไหมคะธีมของไฟป่าใช่ไหมคะ ซึ่งออกแบบได้ดีนะคะ ในตัวของการ์ดนะคะ ขนาดของการ์ดก็ ค่อนข้างมีความเหมาะสมนะคะ และก็ตัวการ์ดก็สีสันสดใสนะคะ แล้วก็มี ตัวโทเค็นต่างๆนะคะโทเค็นที่เกี่ยวข้องกับการสะสมคะแนนใช่ไหมคะ สะสมพลังวิเศษใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นกระดานที่สามารถออกแบบเล่นได้หลายครั้งนะคะ โดยที่แต่ละครั้งจะมีธีมที่ไม่เหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ชอบในกลไกของเกมที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนและเน้นทักษะการคิดของเด็กนะคะ ตัวสิ่งที่สำคัญคือ เกมนี้นะคะ อาจารย์ขอถามคำเดียวว่า เราได้มีการ play test ไหม ได้มีการทดลองเล่น แล้วก็เราได้สังเกตว่า เด็กๆที่เล่นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเราที่เล่นเนี่ยเขามีการสื่อสารกันไหม เขามีการพูดคุยกันไหม
คือเราเพิ่ง test กันครั้งแรกคือเมื่อวานเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งเสร็จเมื่อวานด้วย
โอเค เทสกี่ครั้งคะ
ก็สองสามครั้งค่ะ
โอเคค่ะ ในตัวของการพัฒนาเกมเนาะ ถ้าหนูจะไปต่อยอดนะคะ แนะนำก็คือเราจะต้องเทสมากกว่า 16 ครั้งนะคะเพื่อที่จะมาดูว่าจุดบั๊กของเกมคืออะไรนะคะ ดังนั้นเมื่อกี้ที่อาจารย์ได้สังเกตเห็นระหว่างการเล่นอาจารย์เห็นจุดบั๊ก ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าเป็นจุดบั๊กที่เราสามารถแก้ไขได้ เช่นคำตอบของเด็กนะคะ ความสมเหตุสมผลที่เด็กจะ เห็นไปในทางที่ถูกต้องด้วยกันเนี่ย ตัวนี้คือจุดบั๊กที่สำคัญนะคะ แต่พวกเราก็แก้ไขปัญหาได้ดีก็คือเราบอกว่าให้คุณครูมาตัดสินใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะทำอย่างไรถ้าเด็กสามารถที่จะเห็นคำตอบ ที่เหมาะสมนะคะสำหรับเกมตัวนี้เลย เด็กสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องมีคุณครู แต่สามารถนำไปเล่นในหลากหลายสถานที่ได้ ตัวนี้จะดีมากนะคะ ดังนั้นข้อเสนอก็คือควรที่จะเพิ่มการ์ดที่เป็นคำตอบนะคะ รวมถึงการ์ดที่เด็กสามารถเลือกวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ อย่างหลากหลาย อย่างเช่น การ์ดปลูกต้นไม้ การ์ดลดการทิ้งขยะใช่ไหมคะ การ์ดมีถังขยะไว้ในชุมชน หรือว่าการ์ดต่างๆ เพื่อที่จะให้เด็กเลือกคำตอบจากการ์ดคำตอบตัวนั้นนะคะ ตัวนี้จะทำให้เกมสนุกมากขึ้นนะคะ เพิ่มเติมประมาณนี้ค่ะ ชื่นชมค่ะ
ค่ะ
ครับ โลก คือโลกสีเขียว เสนอแนะนะครับก็ได้ บอกไปแล้วเนาะตอนที่ เล่นเกมเมื่อกี้นะครับ ก็อยากจะชื่นชมนะครับด้วยระยะเวลาเนาะที่จำกัดนะครับออกแบบดีไซน์ออกมาได้ ขนาดนี้ทำสื่อการเรียนรู้ถือว่าตอบโจทย์นะกับกลุ่มเป้าหมายถ้าเรามองว่าเด็ก7 ขวบเนาะก็ เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะครับเด็ก7 ขวบขึ้นไปจริงๆมันไม่ได้ถึง กลุ่มเป้าหมายนี่มันถึง คนที่เป็นมหาลัยด้วยนะ ได้เหมือนกันนะครับก็ อยากจะเสนอแนะให้พวกเรานะครับให้ทีมพวกเราเนี่ย เอาไปต่อยอดไปทำให้มันดูมี ความ เรียกอะไรจะเป็นความท้าทายขึ้นนะครับให้เกมมันสนุกสนานขึ้น นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับอีกนิดนึง ตัวคู่มือนะครับถ้า อยากให้เข้าใจง่ายอยากให้ทำเป็นภาพแล้วก็อธิบายขั้นตอนที่หนึ่งมันคืออะไรสองมันคืออะไรนะครับ แต่ก็เข้าใจอยู่ว่าด้วยเวลาเนาะอะไรนี้ก็ฝากเป็นข้อเสนอแนะไว้ครับ ขอให้โชคดีครับ
ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะชื่นชมนะครับก็ จริงๆอาจารย์ไม่ได้เล่นมานานแล้วบอร์ดเกมลักษณะแบบนี้ นะครับแต่พอเห็นเรา พาเล่นนะครับก็สนุกเนาะได้ความรู้นะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับในการที่จะถ่ายทอดความรู้นะครับเด็กๆสมัยนี้ก็จะได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับนี้ก็มีเพิ่มเติมนิดหน่อยเหมือนท่านคณะกรรมการท่านอื่นๆเนาะบางกระบวนการอาจารย์ดูมันยังดูงงๆอยู่ ด้วยความที่มันรีบอะเนาะ นะครับอย่างเช่นกระบวนการที่เรากู้วิกฤตเพื่อที่จะแลกก๊าซ แลกโทเค็นบริสุทธิ์พลังงานบริสุทธิ์แล้วก็ไปแลกต้นไม้อีกทีหนึ่งทำไมไม่กู้วิกฤตแล้วได้ต้นไม้เลยอาจารย์ก็งง เนาะ นะครับแต่ว่าใน concept ในการทำงานในการนำเสนอ โอเคนะครับโอเคก็นำ คำแนะนำจากคณะกรรมการทุกท่านนะครับเอาไปปรับปรุงพัฒนาต่อนะครับในอนาคตต่อไปครับของอาจารย์มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ปรบมือหน่อยค่ะ ก็จะเป็นนะคะคำแนะนำนะคะจาก